ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerd Buddy นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Day two in Paris นะคะ แต่เป็นครึ่งวันหลัง ครึ่งวันแรกเราก็ได้ปล่อยไปแล้วในช่องนะคะเนื่องด้วยว่าไปคนเดียวเนี่ยก็จะถ่ายตัวเองแบบเยอะมากๆ ก็จะมีของตกบ้างอะไรบ้าง ก็อย่างที่ทุกคนเห็นซุ่มซ่ามสุดๆนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ครึ่งวันหลังเนี่ยเราอยู่บน Big Bus Tour นะคะ จะบอกว่าคุ้มมากๆเลยทุกคน สี่สิบถึงห้าสิบ ยูโรเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทุกคนจะได้เห็นทัศนียภาพของปารีสแบบครบจริงๆ อันนี้แบบว่าผ่านแม่น้ำแซงไม่รู้จะกี่รอบแล้วนะคะ อันนี้ก็ Petit Palais นะคะ เราไปแล้วเมื่อ อี พี ที่แล้วสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ รวมถึงสถานที่ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหอไอเฟล ประตูชัยอะไรก็ผ่านมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีโอเปร่าการ์นิเย่ด้วยนะคะ จะบอกว่าทุกคนถ้าจะ drop ตัวเองลงไปในที่เที่ยวที่ต่างๆเนี่ยได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีรถเวียนมารับตลอดเวลา เราก็มา drop ตัวเองนะคะ ที่สุดท้ายคือ ลูฟร์นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะถ่ายรูปกันสักนิดนึง แต่ว่าเราไม่เข้าไปนะ เพราะว่าไม่มีตังค์แห่
เป็นอีกที่ที่มานั่งล่อโจรนะจ๊ะ ก็คือที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์นั่นเอง เมื่อกี้เจอคนจีนผลัดกันถ่ายรูป ว้าว ตรงนี้คือเลิศมาก คือทุกช่องก็จะมีการแบบว่าอู้ปิกนิกกันทุกช่อง โอ้ยน่ารักอ่ะ ฉันเลือกสักช่องดีไหมนะ แกตรงนั้นคือดีอืมตรงนั้นคือดีมาก And also cider.
ส่วนที่ทุกคนเห็นคือสวนตุยเลอรี่ค่ะ ก็คืออยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เลย เราเดินมาแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ก็มาซื้อของนะคะ มานั่งกิน เพราะว่าเห็นชาวปารีเซียงเขาทำแบบนั้นกันเต็มไปหมดเลย เราก็อยากเป็นชาวปารีเซียงบ้าง ก็คิดว่าจะโทรคุยกับที่บ้านสักแป๊บหนึ่งก่อนกลับไปที่โรงแรมนั่นเองค่ะ
ช่วงนี้ก็คือมีประท้วงอยู่นะคะ ก็เลยมีแบบตำรวจตรวจตรารอบเมืองเลยค่ะ นี่ก็คือตำรวจฝรั่งเศสนะคะตายละใจบาง
โดนเตือนไปก็ไม่เข็ดค่ะ ก็ยังยกกล้องมาถ่ายนู่นถ่ายนี่อยู่ดีนะคะ อีกมุมหนึ่งของ Tuileries Garden นะคะ ก็จะเป็นมุมบ่อน้ำแบบนี้เลยที่คนปารีสหรือคนที่มาเที่ยวเนี่ย ก็มาชอบส่องคนที่นั่งตรงข้ามนะคะ หรือว่าส่องเป็ดดูนก ดูชมนกชมไม้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นอกจากการปิกนิกเนี่ย ก็สามารถมานั่งชิลปล่อยใจล่องลอยแบบนี้ได้เลยนะคะ น้องเป็ดก็น่ารักมากๆค่ะ ก่อนกลับนะคะเราก็แวะเซลฟี่ตัวเองสักนิดนึงนะคะ ตั้งกล้องถ่ายตัวเองอีกแล้วนะคะ แล้วก็โดนชมด้วยอ่ะเขิน
You look amazing.
หลังจากเหน็ดเหนื่อยแบบสาหัสตอนนี้เรากำลังจะได้กลับห้องแล้วเย้
ใครว่ามาปารีสเขาจะต้องมากินหอยกันคะ เราก็กินหอยค่ะ ปุมปุย เที่ยวอย่างราชา กินอย่างยาจก
ก็พอเข้าประตูมานะคะ ต้องเงียบนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ตีสามแล้ว ก็จะเจอกับที่นอน แล้วก็ตรงนั้นเป็นกระจก ตรงนี้ มีที่รีดผ้าให้นะ อันนี้ของไม่เกี่ยวกับเรา ก็ที่นอนหมอนมุ้งถ้าต้องการเพิ่มก็มีให้ แต่นอนได้คนเดียวนะที่นี่ แล้วก็ชุดไม้แขวนเสื้ออะไรมีให้หมด มาดูตรงชั้นหนังสือก็คือเป็น ภาษาฝรั่งเศสนะคะ อ่านไม่ออก แล้วก็รูปท่านขุน มูลนาย อันนี้เป็น ข้อความว่าอะไรไม่รู้เป็นยันหรือเปล่า อันนี้ก็คือโต๊ะทำงานของเราของห้องเรานะคะ ถ้าตรงนี้เปิดก็จะสวยเลย หน้าต่าง กระจกเต็มตัวซึ่งดีมากเลย ก็ห้องก็มีประมาณเท่านี้นะคะ โคซี่มาก คือตอนเนี้ยเรามีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ โทรศัพท์เน็ตตัดเรียบร้อยแล้ว ทำงานเพลินจนลืมไปว่า เน็ตมันจะตัดตอนเที่ยงคืนวันนี้ ซึ่งตอนเนี้ยเน็ตใช้ไม่ได้ แล้วก็คุยกับใครที่ไทยก็ไม่ได้ที่อังกฤษก็ไม่ได้ ที่พึ่งเดียวของเราคือ host เราก็ไม่สามารถที่จะเช็คอินเครื่องบินได้ เช็คตั๋วแวร์ซายไม่ได้พรุ่งนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้เครียดมากเพราะไม่มีเน็ต ซึ่งมันไม่ใช่แค่ไม่มีเน็ต แต่ว่ามัน roaming data roaming ไม่ได้ หมายความว่าเราก็โทรแบบรหัสเบอร์โทรต่างประเทศไม่ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เจอ host วันพรุ่งนี้สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือไปร้านกาแฟแถวนี้ หรือไม่ก็ต้องขอให้คนเปิด hotspot ให้เราใช้ ซึ่งก็ไม่อยากจะทำแบบนั้น
Good morning ในเช้าวันที่สองนะคะ วันนี้เราจะไปพระราชวังแวร์ซายกัน อู้ตาโหลมาก หลังจากไปแวร์ซายเราก็จะนั่งเครื่องบินต่อไปซูริกนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะพา ดูรอบๆแวร์ซายให้จบครบ อี พี ของ ฝรั่งเศส เมื่อคืนมีปัญหาว่า เน็ตตัด ตอนนี้ก็ยังติดต่อใครไม่ได้นะ แล้วก็ ยังไม่เจอ host ยังไม่เจอเพื่อนร่วมห้อง ยังไม่เจออะไรใครเลย ก็เลยไม่มีเน็ตอยู่ดี เดี๋ยวจะรอสักถึงเก้าโมงเพื่ออีกครึ่งชั่วโมง ถ้าเขายังไม่ออกมากันก็จะตะโกนขอความช่วยเหลือละ
Um, I got the message that my flight is full and uh, please reach the check-in area and drop the cabin baggage in hold for free. I'm not sure what does it mean and what can I do about it.
I'm sorry, I don't hear you very well. You receive a message that you
I'm, I'm just confused. I got the message from Air France, so I'm not sure. Thank you. Bye. Have a nice day.
ก็ไม่มีอะไรนี่ อีดอกแล้วส่งมาว่าแบบ your flight is full ยังไงล่ะคะลุควันนี้ค่ะ combination ของทุกอย่างค่ะ ตกลงจะหรูหรือจะ backpack หรือจะยังไง มันยังไง อย่าทำตัวให้เหมือนนักท่องเที่ยว อย่า อย่าทำตัวให้เหมือนนักท่องเที่ยว ให้เหมือนคน local เข้าไว้ Pouvez-vous parler anglais? Are you waiting for two two seven five?
Eight.
Oh, two seven eight.
There is no two seven five.
Oh, really?
It doesn't go.
ชุดที่ฉันใส่ หน้าเมือกหมดแล้วค่ะ หน้าเมือกหมดแล้วค่ะ อ๋อคุณดูคนที่มหาศาลสิ Oh my god แล้วก็คือร้อนชิบหาย ที่แวร์ไซน์เราก็กำลังก่อสร้างอยู่ คือมันแบบร้อนมากแม่ นี่คือแวร์ไซน์นะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรที่สวยงาม เพราะว่าเรากำลังรอเข้าและดูความแถว คือมันยังไม่ถึงเวลาของเราเนาะ ของเรา สิบเอ็ดโมงสามสิบ ตอนนี้เขาเปิดให้ สิบโมงสามสิบ กับ สิบเอ็ดโมงเข้าอยู่ เราก็มารออยู่ตรงนี้ ซึ่งร่มที่สุดแล้ว นอกนั้นไม่มีที่ร่มให้อยู่เลยนะคะ ไม่งั้นก็คือแบบหนังหัวก็คือจะ จะ จะไหม้แล้วจ้าแม่ กลัวว่าจะเป็นเขาเรียก hyperventilation โรคประจำตัวนะคะ ก็เลยรออยู่ตรงนี้ มาถึงแล้วค่ะ
การมาพระราชวังแวร์ซายในครั้งนี้นะคะ ออมเสียเงินไปเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เพียงแค่พันกว่าๆ จองผ่านแอปพลิเคชัน Klook นะคะ ก็สามารถเข้าชมได้ทั้งในพระราชวัง แล้วก็สวนด้วย บัตรที่ออมได้มานะคะ ก็คือตั๋ว All Access Ticket นั่นเอง เป็นบัตรเข้าชมและทัวร์พระราชวังแวร์ซายด้วยตัวเองนะคะ ทั้งในแล้วก็ในสวนด้วย แต่สุดท้ายนะคะ ก็ไม่ได้ลงไปสวน เพราะว่ามันร้อนมากๆ อีกอย่างมองจากข้างบนพระราชวังลงไปเนี่ย มันก็เห็นเป็นมุมสูงสวยงามมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ทัวร์เดินซะแบบเพลินเลยนะคะ ในพระราชวัง ก็เลยตัดสินใจ ไม่ลงไปนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็มีแอบโฉบๆออกไปบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ก็เห็นเป็นพื้นราบนะคะ ไม่ได้เห็นอะไรมากมาย แล้วก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปข้างในด้วยค่ะ โดยรวมก็ถือว่าคุ้มค่ะตั๋วนี้
ก็คือถ้าใครมี luggage มานะคะ ก็แนะนำให้มาฝากไว้ที่ตึกตรงนี้นะคะ มันก็จะมีทางเข้าที่แบบสำหรับนักเรียนอะไรเงี้ย เออ ไปฝากไว้ที่ตึกนี้ได้ แล้วก็ความลับนางฟ้าก็คือมันมีห้องน้ำที่ไม่ต้องไปแข่งแย่งชิงดีกับใคร เลย เพราะฉะนั้น ขี้สบายค่ะ ออกมาจากแวร์ซายแล้วนะคะ ไปขึ้นรถบัส ขึ้นเมโทร แล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินไปซูริกจ้า